มาครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Forza Horizon 5 นะครับ แล้ววันนี้ก็อยู่กับรถนะอยู่รถอะไรเนี่ย GR86 นะครับ ไม่ใช่นะครับ เล่นไปแล้วนะครับ วันนี้เล่นรถอะไรกันดีนะครับ เดี๋ยวลองไปหาดูดีกว่าครับว่ามีรถอะไรเหลือให้เล่นบ้างนะครับ ไปกันเลย เงินก็จะไม่เหลืออยู่แล้วนะครับ ก็ยังไม่มีเวลาไปฟาร์มเลยนะครับ เพราะต้องทำงานประจำไปด้วยนะครับ เหนื่อยสุดๆไปเลยครับชีวิตLamborghini ครับ Huracan STO เล่นไปแล้วนะครับ LP610 มี 2 คันเลยนะครับ Aventador เล่นไปแล้วนะครับ มี Performante ครับ เคยแต่งไว้นานแล้วนะครับ ยังไม่เล่นสักทีนะครับ เล่นคันนี้แล้วกันนะครับ Lamborghini Performante ปี 2018 นะครับ Huracan นะครับ เราก็มาทำความรู้จัก Lamborghini Performante Huracan คันนี้กันก่อนนะครับ ไม่ใช่สิ ชื่อมันคือ Huracan Performante นะครับ เป็นรถที่ถูกปรับหน้าตาให้ดีขึ้นนะครับ ให้ใช้ชิ้นส่วนเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ เบาขึ้นจาก Huracan ธรรมดานะครับ แล้วก็ทำลายสถิติเวลาเดิมไปนะครับ ทุบสถิติของ Porsche 918 Spider ไปถึง 5 วินาทีนะครับ พร้อมด้วยชุดแต่งคาร์บอนไฟเบอร์รอบคันนะครับ มาพร้อมล้อ 20 นิ้วครับ ภายในก็เน้นตกแต่งด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ในด้านของเครื่องยนต์ก็ยังเป็นเครื่อง V10 นะครับ ความจุ 5.2 ลิตร หรือ 5,200 ซีซีนะครับ ระบบอัดอากาศก็ยังไม่มีนะครับ เป็นเครื่อง NA นะครับ แต่ปรับปรุงไส้ในเพิ่มขึ้นนะครับ ไล่ตั้งแต่ระบบดูดอากาศ วาล์ว ID ทำจากไทเทเนียมไปจนถึงชุดท่อไอเสียแบบใหม่นะครับ จนเพิ่มแรงม้าเป็น 640 แรงม้าที่ 8,000 รอบต่อนาที ให้แรงบิด 600 นิวตันเมตรนะครับ ที่ 6,500 รอบต่อนาที คิดเป็น 29 แรงม้านะครับ ที่เพิ่มจาก Huracan รุ่นพื้นฐานนะครับโดย Lamborghini ระบุว่าแรงบิด 70% ของรถรุ่นนี้นะครับ มีให้ใช้ได้ตั้งแต่รอบ 1,000 รอบต่อนาทีเลยนะ ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์นะครับ แบบ 7 จังหวะได้รับการปรับแต่งใหม่นะครับ ให้ไวขึ้น พร้อมด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเพื่อการยึดเกาะที่มั่นคงนะครับ จึงทำให้ Performante คันนี้นะครับ สามารถทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ใน 2.9 วินาที และ 0 ถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน 8.9 วินาที โดย top speed จะอยู่ที่ 325 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ช่วงล่างก็ได้รับการปรับปรุงใหม่นะครับ โดยเพิ่มความแข็งของสปริงและโช้คเพิ่มจากรุ่นพื้นฐานขึ้นมาถึง 10% นะครับ เอาละโอเคขี้เกียจพูดแล้วนะครับ มาดูกันดีกว่าครับว่าผมเคยแต่งอะไรมันไว้บ้างนะครับ ก่อนอื่นก็ดูเครื่องยนต์ก่อนครับ น่าจะอัดสุดไปแล้วนะ น่าจะอัดสุดไปแล้วล่ะครับ ดูส่วนของเทอร์โบนะครับทำไว้ตั้งแต่ยังไม่มีอัปเดต Anti-Lag แน่เลยนะครับ ใช้เทอร์โบอันนี้อยู่นะครับ ก็ใช้ Anti-Lag ซะ ปุ้งปังซะ Aero Part มีอะไร ไม่มีครับมีของ Forza นะครับของเดิม ก็งั้นๆนะของ Forza ก็ยิ่งงั้นๆไปใหญ่ครับก็ใช้ของ Forza แล้วกันนะเป็นขับ4อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูยางกันดีกว่านะครับใช้ยางอะไรอยู่ โอ้ใช้ยาง slick เลยนะครับหน้ายางก็กว้างสุดแล้วนะครับฐานล้อก็ถูกปรับไว้สุดแล้วนะครับชุดแต่ง body อะไรก็ไม่มีเพิ่มเติมจากนี้แล้วนะ ก็โอเคแล้วครับ สีก็นะครับ หลายสีอยู่นะครับ เอาเป็นสีขาวนั่นแหละครับดีแล้ว มาดูกำลังเครื่องนะครับ 1,191 แรงม้าครับ torque 846 นิวตันเมตร นะครับ Lambo พันม้านะครับ มาแล้ว ไปดีกว่า เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามแข่งกันดีกว่านะครับ มาครับเจอกันกับ Street Racing ครับ งดงามสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับ ติดอย่างเดียวไอ้ติ่งๆข้างหน้าครับของ Forza มาครับ Lambo พันม้าครับ เป็นยังไงพุ่งไป ซัดไปเลยนะครับ ไปกันเลย300 กว่าไปแล้วครับอย่างแรงเลยครับ โอ้โห เรียบร้อยเลย โอ้โห สุดยอด เข้าโค้งกันเร็วเหลือเกินนะครับ รีบไปไหนกันเนี่ย รีบเหรอรีบเหรอ โอ้โหโค้ง แหมเบรกเขานี่เอาอยู่เลยนะครับ อัดมาสุดแล้วไว้ใจได้ พวกของแต่งช่วงล่างอะไรนี่น่าจะสุดไปแล้วนะ ไปครับ อย่างแรงฮะใส่มา8เกียร์ซะด้วย สับโคตรไวครับ เป็น Huracan รุ่นไล่เบานะฮะ โอ้โหยังไงกันครับเนี่ย ปิวกันเลยทีเดียวครับเรียบร้อย มาครับเอาใหม่ครับโอ้โห ปิวซะขนาดนั้นจะไปต่อยังไง บินไปอย่างสูงเลยฮะ ยังโคตรแรงเลยครับ โคตรแรงแต่ตาม ไม่ทันเลยเนาะ รถแต่ละคันที่มาแข่งก็โคตรแรงเหมือนกันครับ โอ้ยยังไง ไปต่อครับ ทางยาวครับ หัวเต็มที่ โหแหวกอากาศไปเลยครับ300กว่าเกือบ320นะครับเมื่อกี้ แหม ไปครับ โอ้โหตรงนี้ กี้ข้าม checkpoint ไปครับตั้งโหดไปหน่อยนะ checkpoint ไปครับ เต็มกำลังครับเต็มกำลัง ต้องไปนั่งตัดอีกเยอะเลยนี่ ตัดออกครับตอนย้อน แหม เต็มที่ครับเต็มที่โอ้โห สไลด์ทิ้งเรียบร้อยโดน โอ้โหเรียบร้อยโดน โอ้โห โอ้โหข้ามเส้นชัยไป บ้าเอ้ย โอ้ย เนาะ ที่โลไปดิ อะไรวะดิ มาเข้าเส้นชัยหน่อย ตึง รถแรงก็แพ้ได้นะครับ แรงเกิน ข้ามเส้นชัยไป นะครับ ไปเดี๋ยวไปเจอกันสนามต่อไปกันดีกว่าครับ มาครับ Street Racing อีกแล้วนะครับ คราวนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ แหมเมื่อกี้รถดีๆของเขานะครับเอามาเล่นซะเสียหมดเลย เสียชื่อครับ มีใครกันบ้าง ตัวแรงทั้งนั้นอีกแล้วครับชุดนี้ ไปครับ ว่ายังไงโค้งอีกแล้วโค้งโค้งโค้ง ไปครับ ไปกันเลย ทรงมาดีครับรอบนี้ เริ่มหลอนนะเริ่มกลัวโค้ง เบรกเป็นกิโลเลยทีนี้ ไปครับ ชนกันเองแล้วไปกันต่อครับ รถแต่ละคันแรงกันจริงนะ วิ่ง300แล้วนะเมื่อกี้ นี่ก็จะ3แล้วเนี่ย รู้สึกเหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้นเลยพอ300ใจไม่ค่อยดีครับ โอเค ผ่านมาได้ ไปครับ ไปต่ออีกช่องหนึ่ง โอเค ทางยาวครับ ใส่มา8เกียร์ กดให้สุดครับ8เกียร์350ไปแล้ว360ครับ370ไปแล้วครับ ไม่รู้โค้งหน้าเบรกทันไหม ทัน ปวดกันยับ ไปครับ โอ้โห โค้งสุดท้ายเลยนะครับ หมุนเข้า แหมได้กู้ชื่อกลับมาครับ Lamborghini Performante มันเร็วจนตื่นเต้นเลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยกันไปครับสำหรับ Lamborghini Performante ลืม Huracan เอาใหม่ครับ ก็เสร็จกันไปครับ กับ Lamborghini Huracan Performante นะครับ ก็โคตรแรงเลยนะครับ พอไปแต่งแล้ว เป็นตัวไล่เบาของ Huracan นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตรงนี้นะครับ แล้วจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ